เนินทราย แดดเปรี้ยงจากดวงอาทิตย์ สายร้อนๆ ไม่ ไม่ใช่แอนตาร์กติกา ขบวนรถไฟสายยาวกำลังวิ่งอย่างเร็วสุดกำลัง ทางรถไฟข้ามผ่านทะเลทรายทั้งผืนสุดลูกหูลูกตา ดูแล้วเหมือนฉากจากหนังวันสิ้นโลก แต่นี่คือถนนจริงๆ กลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับ คือการรวมตัวกันระหว่างประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในตะวันออกกลาง พวกเขาร่วมมือกันลงขัน สร้างทางรถไฟที่ยาวเกือบ สองพัน กิโลเมตร เพื่อเชื่อมทุกประเทศในเขตนี้ถึงกันหมด ส่วนที่สำคัญที่สุดของโปรเจกต์นี้ก็คือถนนยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับการขนส่งและโดยสาร ซึ่งจะวิ่งจากอ่าวโอมานไปถึงอ่าวเปอร์เซีย ผ่านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ราคาของรถไฟนี้คือราวๆ สามแสนหกหมื่นหกพัน ล้านบาท ส่วนราคาของทั้งโปรเจกต์นี้คืออยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนล้านเหรียญถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญ รถไฟที่วิ่งผ่านทะเลทรายนั้นจะช่วยได้ทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย และภายในกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีซัลเฟอร์ที่เป็นเม็ดเล็กๆ สามสิบ ล้านตัน ถูกขนส่งผ่านทางถนน หากพวกเขาต้องขนจำนวนขนาดนี้ด้วยการใช้รถบรรทุก การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศก็จะสูงขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือการสร้างถนนเส้นนี้ ในทางทฤษฎีแล้ว การสร้างทางรถไฟผ่านทะเลทรายนั้นง่ายกว่าถ้าคุณไปสร้างที่อื่น คุณจะเจออุปสรรคมากมาย ยกตัวอย่างเช่น มีแม่น้ำหรือทะเลสาบขวางทางถนนที่กำลังสร้างอยู่ กรณีนี้คุณต้องสร้างสะพาน หรือว่าสร้างทางยกเหนือแม่น้ำ แล้วแถมถนนก็พาดผ่านป่า บึง หรือว่าป่าลึกไปอีก ต้องใช้เงินมากมายมหาศาลในการเคลียร์เส้นทางทั้งหมด และถ้าสมมติว่าทางรถไฟต้องไปเจอภูเขาเข้าล่ะ ก็ใช้งานระเบิดภูเขาเผากระท่อมเข้าช่วยสิงานนี้ เพราะว่ารถไฟจะต้องวิ่งผ่านอุโมงค์ที่ได้จากการระเบิดที่ว่าไงล่ะแต่นั่นก็เป็นการเสี่ยงทำลายแนวภูเขาที่มั่นคงให้แตกได้ทั้งภูเขา เพราะว่าหินก้อนใหญ่ก็จะหล่นลงมาแล้วก็กั้นอุโมงค์ไว้อีก การเคลียร์เส้นทางนั้นต้องประสบกับปัญหามากมาย แต่ถ้าคุณไปสร้างในทะเลทรายน่ะเหรอ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เลี่ยงได้หมดเลย เพราะไม่มีป่า ไม่มีแม่น้ำ ทะเลสาบก็ไม่มี ความเป็นจริงคือมีแต่ที่โล่ง ราบเรียบสุดลูกหูลูกตา แต่ตรงนี้มันมีแต่ทราย นั่นแหละคือปัญหาใหญ่เลย และทรายปกตินั้นส่วนใหญ่มีส่วนประกอบเป็นควอตซ์และตามคุณสมบัติของมัน มันก็เหมือนกระดาษทราย มันสามารถขันลับชิ้นส่วนเหล็ก แล้วก็ทำให้ล้อและระบบกลไกด้านในของรถไฟเปลี่ยนรูปทรงได้ ลมจะพัดเอาเม็ดเล็กๆ ละเอียดของทรายขึ้นมาเป็นร้อยล้านพันล้าน ซึ่งสามารถทะลุทะลวงไปได้ทุกที่ ทรายพวกนี้จะเข้าไปในรถไฟ และค่อยๆทำลายมันอย่างช้าๆ พวกเขาต้องซ่อมรถไฟบ่อยมาก และใช้เงินมากกว่าเดิมอีกเพื่อให้รถไฟวิ่งได้ ทรายพวกนี้ทำเอาล้อและรางโทรมไปหมดและนี่ไม่ใช่รางรถไฟแห่งแรกในทะเลทรายหรอกนะ มีวิศวกรของถนนเส้นอื่นๆ ได้เปลี่ยนเนินทรายให้เป็นดินเหนียว เพื่อแก้ปัญหาเรื่องทรายปลิว ทรายจะแข็งตัวและเปลี่ยนเป็นชิ้นที่แข็งหนา แล้วเติมเต็มส่วนที่เราต้องการบนพื้นถนน และช่างก่อสร้างก็ยังสร้างผนังที่มีการปลูกพืชพันธุ์เป็นแนวไว้ด้วย พวกเขาสร้างต้นไม้ไว้ตลอดแนวทางรถไฟเลย ใบไม้และกิ่งไม้ก็จะกั้นทรายไว้เพื่อไม่ให้ปลิวเข้ามาในรถไฟ และครั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องทราย วิศวกรได้สร้างระบบกรองทรายที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก ปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งระหว่างการก่อสร้างก็คือเรื่องความร้อน ในตอนกลางวัน อุณหภูมิระหว่างตอนกลางวันอาจจะสูงขึ้นไปถึง สี่สิบแปด องศาเซลเซียส หากคุณเอาไข่ไปวางไว้บนทรายในความร้อนแบบนี้นะ รับรองว่าไข่ทอดสุกได้เลย และในระหว่างที่กำลังก่อสร้าง คนก็จะทำงานกับเหล็กหนักๆ และชิ้นส่วนของหิน ใช้การเชื่อมเหล็กและใช้เลื่อยไฟฟ้า ของพวกนี้จะเพิ่มความร้อนให้มากขึ้นไปอีก ดังนั้นงานส่วนใหญ่ก็ต้องไปทำกันตอนกลางคืนแต่ทำกลางคืนก็ใช่ว่าจะดีนะ เพราะว่าตอนกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงเหลือ สามสิบ องศาเซลเซียส และส่วนหลักๆของโปรเจกต์ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะทางรถไฟเท่านั้น ถนนสี่เลนธรรมดาก็ต้องตัดผ่านทะเลทรายด้วยเช่นกัน และตามการประมาณการแล้ว มีผู้โดยสารราวๆ แปด ล้านคนต่อปี ที่จะได้ใช้ทางรถไฟนี้ภายในปี สองพันห้าสิบ ทีนี้เราย้ายมาที่สหรัฐอเมริกากันบ้าง ลองจินตนาการนึกถึงรถไฟที่เป็นทรงเหมือนแคปซูล ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในท่อที่ไม่มีอากาศดูนะคุณกับผู้โดยสารอีก ยี่สิบ คนเข้าไปอยู่ในแคปซูล การตกแต่งด้านในเหมือนกับยานอวกาศ คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบเอนนอนนิดนึง และคุณก็รัดเข็มขัดนิรภัย คุณยืนตัวตรงตามความสูงของตัวเอง และลุกออกจากที่นั่งไม่ได้ อย่างไรก็ตาม คุณจะไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วกว่า จนคุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปเข้าห้องน้ำแต่อย่างใด ผู้โดยสารทุกคนนั่งกับที่ ประตูแคปซูลกำลังปิด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ตอนนี้คุณกำลังพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเสียงคุณพุ่งไปข้างหน้าเร็วกว่ากระสุนปืน หากคุณได้มองเห็นรถไฟนี้จากด้านนอก มันจะผ่านคุณไปเร็วกว่าคุณกระพริบตาอีก และโชคดีที่ด้านในแคปซูลนั้น คุณจะไม่รู้สึกถึงความเร็วนี้เลย คุณจะรู้สึกถึงแรงกดเล็กน้อย เหมือนกับเวลาที่เครื่องบินทะยานขึ้น ปัจจุบันนี้เรายังไม่มีรถไฟแบบนี้บนโลกเราหรอก แต่เทคโนโลยีนี้กำลังอยู่ในขั้นพัฒนา มันเรียกว่า Hyperloop รถไฟ Hyperloop นั้นสามารถทำงานได้ เพราะว่ามีตัวกันกระแทกที่ใช้หลักการพลศาสตร์ และการทำงานที่ทรงพลังของปั๊มสุญญากาศ ลองนึกภาพว่าตัวคุณกำลังเล่นแอร์ฮอกกี้อยู่ ลูกฮอกกี้สามารถวิ่งไปมาบนสนามได้ เพราะว่ามีหลุมเล็กๆมากมายอยู่ในสนาม รูเล็กๆนั้นสร้างชั้นอากาศบางๆบนพื้นผิว และลูกก็จะไม่ได้สัมผัสกับสนามเลย มันยกตัวเองขึ้นได้ ไม่มีแม้แต่แรงเสียดทาน Hyperloop ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกัน แรงพ่นของอากาศจะไม่ได้อยู่แค่ในท่ออย่างเดียว แต่อยู่ในตัวแคปซูลเองด้วย ดังนั้นก็จะมีระยะห่างเล็กน้อยระหว่างผนังตัวแคปซูลกับท่อ และเมื่อมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย รถไฟก็จะเคลื่อนที่ได้ ปัญหาแรงเสียดทานก็จะหมดไป ปัญหาต่อไปคือแรงต้านอากาศ ไม่มีวัตถุใดที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ หากอากาศมีความหนาแน่นมากเกิน พูดง่ายๆ คือเราวิ่งชนทะลุผ่านอากาศ แล้วมันก็จะลดความเร็วของเรา ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบินจะบินที่ความสูง ตรงจุดที่ความหนาแน่นของอากาศต่ำกว่าที่พื้นดินมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Hyperloop ถึงต้องเคลื่อนที่ในท่อ มีระบบปั๊มพิเศษติดอยู่กับบางส่วนของเส้นทาง แล้วก็คอยปั๊มอากาศออก แต่ว่าไม่ได้ปั๊มโดยสมบูรณ์ เพราะว่านี่ต้องใช้พลังงานมหาศาล และแถมยังมีไอเดียในการติดตั้งพัดลมแบบพิเศษ บนตัวแคปซูลอีก มันจะผลักอากาศที่เข้ามาใต้ตัวแคปซูล เพื่อพัฒนาการรับแรงกระแทกของอากาศได้ดีขึ้น การเคลื่อนที่ของรถไฟสุญญากาศนี้จะว่าไปก็เหมือนกับการทำงานของระบบท่อลมรับส่งเอกสารและพัสดุ คุณเองก็อาจจะเคยเห็นในหนัง มันเป็นท่อโปร่งๆที่ผ่านไปทั่วตัวตึกเลย โดยกล่องพัสดุและจดหมายก็จะเคลื่อนตัวผ่านท่อพวกนี้ด้วยความเร็วสูง รถไฟแบบสุญญากาศลักษณะนี้จะมีแผงรับแสงอาทิตย์อยู่ด้านบนหลังคาของท่อ เพื่อคอยชาร์จพลังงานให้ระบบทั้งระบบอีกรอบ มองเผินๆความคิดนี้ฟังดูง่าย แล้วก็อัจฉริยะแยบยลเหลือเกิน แต่ว่าในตอนต้นของการสร้างนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อย การรองซับอากาศนั้นจะต้องอยู่ในระยะที่เหมาะเหม็งพอดีระหว่างท่อและตัวแคปซูล แต่ว่ามันทำได้ไม่ง่ายเลย ในระยะเส้นทางที่ยาว หากเกิดมีรอยแตก รอยกระแทก หรือว่ามีหินเข้าไปในท่อ ก็จะทำให้ระบบโครงสร้างทั้งหมดแตกออกหมด หรือว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความหายนะได้เลย และปัญหานี้สามารถแก้ได้ด้วยการยกรถไฟด้วยแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กสองอันแกะออกมาจากตู้เย็น แล้วก็พยายามอัดมันเข้าด้วยกันสิ คุณรู้สึกว่ามีแรงต้านไหม ตามหลักการแล้ว รถไฟแม็กเลฟจะวิ่งบนแนวแม่เหล็กแบบนี้ในเมืองต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม การยกรถที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ได้ด้วยแรงแม่เหล็ก คุณจะต้องชาร์จแม่เหล็กด้วยพลังงานมหาศาล และมันก็จำเป็นต้องมีการทำให้เย็นตัวลง ทั้งหมดนี้มีค่าใช้จ่ายมหาศาล แม็กเลฟก็เลยไม่เป็นที่นิยมกันในโลกเรา ตอนนี้เรากำลังไปต่อกันที่กัมพูชา รถไฟที่ผ่านตรงนี้วิ่งช้ามาก และก็ไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยใดๆ แต่ถ้าได้ลองมานั่งดูก็คุ้มที่ได้ผจญภัย ยินดีต้อนรับสู่รถไฟแบบติดราง ผู้คนทำที่นั่งจากไม้ไผ่สาน แล้วก็เอาไปวางบนกรอบสี่เหลี่ยมที่มีล้อ รถไฟทำมือแบบนี้จะวิ่งผ่านป่าในกัมพูชาไปตามเส้นทางรถไฟเก่า เส้นทางดังกล่าวนั้นเหมือนกับการนั่งรถเข็นเข้าไปในอุโมงค์เหมืองก็ว่าได้ และที่เจ๋งที่สุดคือ คุณเองก็สามารถสร้างรถไฟแบบนี้ได้ด้วยตัวเอง แค่เอามอเตอร์มาจากรถมอเตอร์ไซค์หรือเรือ หรือจะเร่งด้วยการใช้ไม้พายก็ได้นะ ชาวบ้านในท้องที่เขาทำรถไฟแบบนี้ได้ใน สี่ วัน คุณจะได้เดินทางไปยังสถานีต่อไป ด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากผ่านป่าและแดดร้อนแผดเผาแล้ว เรามาพักหายใจหายคอกันที่สวิตเซอร์แลนด์ที่หิมะตกกันบ้างดีกว่า คุณจะได้ขึ้นรถไฟกลาเซียเอ็กซ์เพรสซึ่งจะวิ่งผ่านเส้นทางที่สวยงามที่สุดในโลก ขบวนรถเป็นแบบมีหน้าต่างแนวกว้าง แล้วคุณก็จะเห็นทะลุผ่านความสวยงามสุดอัศจรรย์ของดินแดนหน้าหนาว ทุ่งหญ้าที่มีแต่หิมะ เนินเขา หมู่บ้านที่หิมะตก และทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง ระวังให้ดีนะตอนนี้ รถไฟความเร็วสูงและรถไฟธรรมดานั้นไม่มีเข็มขัดนิรภัยด้วยเหตุผลหลายประการ อย่างแรกเลยคือ คนไม่ใช้และไม่มีคนมาสั่งบังคับให้ใช้ เข็มขัดนิรภัยบนเครื่องบินนั้นรักษาความปลอดภัยให้กับเรา เวลาเราเจออากาศแปรปรวน ส่วนเข็มขัดในรถก็มีไว้เพื่อรักษาชีวิตเรา เวลาที่เบรกกระทันหันหรือเลวร้ายกว่านั้น คนซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปอีกสถานที่หนึ่งได้อย่างสะดวกสบาย จะลุกเดินตอนไหนก็ได้ ลุกไปกินอาหารที่ร้านอาหารก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนที่ก็ได้ คงไม่มีใครอยากถูกจำกัดด้วยเข็มขัดนิรภัย และยังมีเหตุผลที่ฟังขึ้นอีกอย่าง นั่นก็คือความปลอดภัย ปัญหาของการมีเข็มขัดนิรภัยบนรถไฟนั้น ได้รับการพิจารณามาหลายปีแล้ว และผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ลงความเห็นว่ามันไม่จำเป็น ลองจินตนาการถึงหุ่นที่นั่งบนรถไฟที่ทดสอบการชนดูนะ เห็นไหมฉันนั่งอยู่ตรงนั้น บางตัวก็นั่งที่นั่งที่ล็อกด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้ หุ่นตัวอื่นก็ยืนหรือเดินไปรอบๆโบกี้ แล้วรถไฟก็ชนเปรี้ยง หุ่นที่ไม่ได้รัดเข็มขัดก็ลอยละลิ้วปลิวไปชนผู้โดยสารที่กำลังนั่งอยู่นี่เป็นการเพิ่มจำนวนคนบาดเจ็บด้วยซ้ำทีนี้ลองนึกภาพรถไฟความเร็วสูงสองขบวนที่กำลังจะตกรางนะหนึ่งในนั้นมีหุ่นทดลองที่มีเข็มขัดนิรภัยรัดอยู่และอีกขบวนหุ่นจะนั่งแบบเป็นอิสระไม่มีอะไรรัดในรถไฟขบวนแรกหุ่นได้รับความเสียหายมากกว่าจากเข็มขัดและนี่ก็เป็นเพราะว่าภัยอันตรายหลักๆในอุบัติเหตุบนรถไฟคือสิ่งแปลกปลอมที่ลอยละล่องอยู่ในโบกี้ รถไฟล้มเอาด้านข้างลงและจังหวะนี้ท่อนไม้หมอนหรือว่าชิ้นส่วนเหล็กก็จะทะลุทะลวงเข้าไปทางหน้าต่างแล้วก็ผลักหุ่นออกไปไกลแต่ถ้าหุ่นนั้นนั่งอยู่กับที่ติดที่นั่งไม้หมอนที่ลอยเข้ามาก็จะซัดเข้ากับตัวคนรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบรรทุกคันใหญ่หรือแม้แต่เครื่องบินทั้งหมดนี้มีล้อที่เป็นยางหมดแต่รถไฟน่ะมีล้อเหล็กและเหตุผลหลักตรงนี้ก็คือรางรถไฟรถไฟขนส่งสินค้าหรือขนผู้โดยสารเป็นพาหนะที่ใหญ่และเคลื่อนที่ลำบากเทอะทะคงใช้ถนนธรรมดาไม่ได้เพราะว่าเส้นทางนั้นมีเส้นเลี้ยวโค้งไปตลอดทาง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมรถไฟถึงต้องมีเส้นทางที่กำหนดไว้ให้แล้วเพราะว่าจะไวกว่าและดูมีเหตุผลในทางปฏิบัติมากกว่าถนนเส้นธรรมดาสามารถสร้างให้เหมือนเป็นทางรถไฟได้โดยไม่มีทางโค้งหักศอกก็จริงแต่กรณีนี้มันทำกำไรให้ได้มากกว่าที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นเหล็กทางรถไฟนั้นไว้ใจได้มากกว่าถนนยางมะตอยธรรมดาและสร้างง่ายกว่าเยอะมากแถมยังไม่พังง่ายด้วยล่ะวิศวกรได้สร้างล้อเหล็กเพื่อทำให้รถไฟเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกและปลอดภัยและล้อเหล็กนี่ล่ะแข็งแรงกว่าเยอะเมื่อเคลือบเหล็กล้อยางธรรมดาก็จะพังไปอย่างรวดเร็วและที่สำคัญกว่าคือมีแรงเสียดทานที่กระทำต่อล้อเหล็กและรางรถไฟน้อยกว่ามากทำให้เราขนส่งของหนักๆได้โดยใช้พลังงานน้อยที่สุด ล้อและรางนั้นมีรูปทรงเป็นรูปกรวยที่ช่วยนำทางให้ตัวรถไฟเดินทางผ่านความโค้งไปได้รูปทรงทรงกรวยที่อยู่ด้านบนของรางนั้นจะถูกใส่เข้าไปในล้อและเพราะทรงของมันนี่เองรถไฟจึงเข้าโค้งได้โดยไม่ตกรางระหว่างปี สองพันหนึ่ง และ สองพันสิบ เจ้าหน้าที่ทางการของเมืองนิวยอร์กไม่ได้เอารถไฟเก่าๆไปทิ้งแต่อย่างใดพวกเขาทำความสะอาดโบกี้รถไฟ สองพันห้าร้อย คันจากกองขยะแล้วก็เอารถไฟพวกนี้โหลดขึ้นเรือไปแล้วก็พาไปยังชายฝั่งของหลายๆรัฐตอนท้ายสุดรถไฟพวกนี้ก็ถูกนำส่งไปใต้ก้นทะเลและมันก็ได้กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ของปลาและสัตว์ใต้ท้องทะเลหลายร้อยพันตัวเลย ปัจจุบันนี้ขบวนโบกี้รถไฟพวกนี้ก็ได้กลายเป็นแนวปะการังที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งเปลือกหอยฟองน้ำทะเลปลาเพิร์ชปลาแมคเคเรลและปลาอื่นๆต่างก็มาอาศัยอยู่ด้านในนักดำน้ำและนักถ่ายรูปใต้น้ำมากมายก็ได้เห็นภาพของเต่าทะเลหรือว่าแม้แต่ปลาโลมาว่ายน้ำอยู่ในบรรดารถไฟพวกนี้ด้วยวิธีนี้คนเราไม่เพียงแต่จัดหาบ้านใหม่ให้กับพวกปลาได้เท่านั้นแต่ยังสามารถประหยัดเงินในการกำจัดรถไฟเก่าได้ถึงสามสิบล้านเหรียญด้วยยานพาหนะแทบทุกชนิดสามารถขึ้นหรือลงถนนได้และการทำให้รถไฟผ่านเนินเขาได้พวกเขาต้องสร้างอุโมงค์ด้านในภูเขาหรือว่าบางทีก็ต้องทำลายภูเขาไปเลยเพราะว่ารถไฟไม่สามารถปีนเนินได้เนื่องจากว่าแรงเสียดทานกระทำระหว่างล้อเหล็กเรียบๆและรางรถไฟแค่เล็กน้อยแรงยึดของล้อที่เป็นยางและยางมะตอยนั้นแข็งแรงกว่าและมีแรงยึดเยอะกว่ามากแต่รถไฟหนักและล้อมันก็เกาะรางอยู่บ้างเล็กน้อยมันไม่มีแรงยึดที่แข็งแรงไม่งั้นรถไฟก็วิ่งด้วยความเร็วสูงปรี๊ดไม่ได้ แต่ทันทีที่รถไฟวิ่งขึ้นเนินเขา การกระจายแรงของมันก็จะเปลี่ยนไปทันที แรงเสียดทานจะลดน้อยลง และล้อก็จะเริ่มหมุนอย่างอิสระ และเป็นการเสี่ยงชีวิตมากที่จะขับรถไฟไต่ขึ้นที่สูง คุณเพิ่มมวลของรถไฟ แล้วก็เร่งมันไปในแนวเส้นตรง แรงเร่งนี้อาจจะมากพอที่จะดันมันขึ้นเนินเล็กๆได้ มีอีกวิธีหนึ่งที่ปลอดภัยกว่า นั่นก็คือทำซี่เล็กๆบนรางรถไฟแล้วก็ล้อรถไฟ โอ้ย แล้วรถไฟก็จะล็อกไปกับถนนเหมือนเกียร์เลยล่ะหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่สวยและเจ๋งที่สุดบนโลกเรา คือเส้นทางที่สวิตเซอร์แลนด์ เพราะรถไฟจะผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจี ภูเขาสูง และทะเลสาบสีฟ้าใส รถไฟผีนั้นมีจริง และคุณก็ขึ้นไปนั่งได้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่อังกฤษที่สถานีรถไฟของเมืองเล็กๆ ชื่อว่าเมืองสไนท์ที่นี่ไม่มีที่จอดรถหรือมีช่องขายตั๋ว สถานีดูเหมือนถูกทิ้งร้าง แต่รถไฟมาจอดถึงที่ได้จริงๆ พอเราเข้าไปในโบกี้รถไฟก็จะพบว่าคุณเป็นผู้โดยสารคนเดียวของรถไฟผีสิง แต่ว่าไม่มีมนต์ดำอะไรหรอกนะ เพราะว่ารถไฟคันว่างๆ ก็มีวิ่งอยู่รอบสหราชอาณาจักรอยู่แล้ว มันวิ่งผ่านสถานีรถไฟที่ทิ้งร้าง และทางการคือคนขับรถไฟพวกนี้ เพราะว่ามันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจต่อประเทศ การยกเลิกเส้นทางสายผีสิง จะต้องผ่านกระบวนการราชการยุ่งยากมากมาย และก็ต้องใช้เงินภาษีของผู้คน ดังนั้นรถไฟก็เลยวิ่งไปรอบประเทศ และไม่ได้รบกวนใคร มีระบบรางรถไฟที่ซับซ้อนไม่เหมือนใคร ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน และมีคนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ผ่านสถานีกลางของสต็อกโฮล์มทุกวัน ผู้โดยสารแต่ละคนจะปล่อยความร้อนจากร่างกายออกมา และความร้อนนี้จะเอาไปสะสมเก็บไว้ในตัวแลกเปลี่ยนความร้อนของระบบไหลเวียนอากาศที่สถานีกลางของสต็อกโฮล์ม แล้วพลังงานนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำร้อน และน้ำร้อนนี้ก็จะปั๊มไหลเข้าไปในระบบฮีเตอร์ ให้ความร้อนกับตึกรอบเมืองเลยเป็นวิธีในการดึงพลังงานออกมาที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมมาก แถมช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าร้อนและไม่เสียเที่ยว ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่รถไฟตรงเวลาเป๊ะที่สุดในโลก มาถึงสถานีตามที่บอกเป๊ะ และถ้าเกิดรถไฟเกิดมาสายด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง พนักงานรถไฟก็จะออกใบแจ้งว่ารถไฟมาช้า ให้เราเอาไปให้ที่ทำงานเพื่อบอกว่ามีเหตุผลสำคัญจริงๆที่มาทำงานสาย พนักงานคุมรถไฟ คนขับรถไฟ และเจ้าหน้าที่สถานีจะใช้ระบบชี้และเรียกแบบพิเศษ โดยมีท่าทางบอกใบ้และใช้เสียงเพื่อป้องกันความผิดพลาด โดยผู้ใช้บริการรถไฟก็มีระเบียบมีมารยาทเช่นกัน ช่วยให้การขึ้นรถไฟแต่ละสถานีนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วสะดวก ประเทศญี่ปุ่นมีรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก รถไฟแม่เหล็กไฟฟ้าแมกเลฟมีความเร็วถึง หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกว่าเร็วกว่ารถแข่งฟอร์มูล่าวันถึงหนึ่งเท่าครึ่ง และมันไม่เหมือนรถไฟคันอื่น เพราะมันไม่มีล้อ อย่างที่บอกคือมันใช้แรงแม่เหล็กยกตัวรถ และจำเป็นมากที่ต้องชาร์จพลังแม่เหล็กนี้ด้วยพลังงานมหาศาล เพื่อให้ยกโบกี้ทั้งลำรถไฟด้วยแรงแม่เหล็ก และมันก็ต้องมีการทำให้เย็นตัวลง ทั้งหมดนี้มีค่าใช้จ่ายมหาศาล แม็กเลฟก็เลยไม่เป็นที่นิยมกันในโลกเรา